อ่าทุกคนขึ้นรถขึ้นรถไปเที่ยวกัน ไปเร็ว
ถูกจัดฉากให้มานั่งกับคนที่ไม่ชอบบทนี้ไม่ต้องพูดนะคะ แต่ว่าบอสธนบัตรงามกมลชัยหรือว่าบอส เอ เอฟ เจ็ด ก็แสดงให้รู้เลยว่าไม่พอใจ ใช้สีหน้าท่าทางค่ะ แสดงออกมาให้ชัดที่สุด บทสีหน้านี่ว่ายากแล้วนะคะ แต่กับบทวานหนุ่มวัย สามสิบ ที่บอสต้องแสดงใน It's Okay to be thirty สามสิบ กำลังดีละครเรื่องใหม่ของ ThaiPBS มีอาชีพเป็นเทรดเดอร์คริปโตค่ะบอสบอกว่าเรื่องนี้ไกลตัวมาก เพราะว่าไม่เคยเทรดมาก่อน ก็ต้องศึกษาทั้งวิธีการและพฤติกรรมนักเทรด โชคดีที่เข้าถึงตัวละครง่ายๆ เพราะว่ามีเพื่อนรอบตัวเป็นนักเทรดกันเยอะ แล้วก็ได้เห็นถึงความไม่แน่นอนของอาชีพนี้จากชีวิตจริงของเพื่อนค่ะ ยุคที่กำไรดีก็อู้ฟู่กันไป ยุคที่ราคาร่วงน้ำตามันก็ร่วงตามไปด้วย ซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงและความไม่มั่นคงที่คนสายเทรดต้องเผชิญ แล้วก็มีนำเสนอในละครเรื่องนี้ค่ะ
ช่วงที่คริปโตบูมมากๆเราก็จะเห็นอาการเพื่อนๆอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาเซ็งกันมากจริงๆเพราะว่าบางคนอย่างเงี้ยเขาลงไปเขาได้กำไรไปแล้ว สามสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเยอะมากแล้ววันดีคืนดี มันก็หายไปหมดอย่างนั้นจริงๆเหมือนในในในละครก็จะมีซีนอะไรอย่างเงี้ยฮะที่อยู่ดีๆแบบ เช้าวันรุ่งขึ้นติดลบไปแล้วแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยหุ้นหุ้นคริปโตก็จะมีความแตกต่างจากหุ้นเขาเรียกว่าตลาด ธรรมดาฮะคือหุ้นตลาดธรรมดานี่มันจะมีความผันผวนที่น้อยกว่าจะขึ้นลงเนี่ยมันใช้ระยะเวลานานแต่ว่าคริปโตเนี่ยมันจะเร็วมาก ครับผมเหมือนกับว่าความความกดดันในการเล่นหุ้น ปกติกับความกดดันในเล่นหุ้นคริปโตมันก็จะแตกต่างกัน
ในละคร It's Okay to be thirty สามสิบ กำลังดี นำเสนอเรื่องชีวิตที่ไม่ง่ายของผู้คนหลากหลายที่มานะคะ ที่กำลังอยู่ในความท้าทายในช่วงวัยที่ใครๆก็บอกว่าเป็นผู้ใหญ่ และอยู่ในวัยแห่งการเริ่มต้นช่วงเลขสาม ในชีวิตจริงของบอสเองตอนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ เกือบเลขสามแล้ว บอกว่าเป็นช่วงที่มีจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันค่ะ เพราะก่อนหน้านี้หายไปจากงานแสดง มีผลงานเรื่องล่าสุดก็คือ Reunion เรียนอยู่นี่ของ ThaiPBS ที่ออกอากาศเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเหตุผลหนึ่งที่หายไปเพราะหันไปทำธุรกิจกับครอบครัวค่ะ เพราะมองว่าอาชีพนักแสดงอาจไม่มั่นคง จนกระทั่งตอนนี้ตัดสินใจมาอีกครั้งกับบทวานใน It's Okay to be thirty ค่ะ
ผมก็ยังไม่ได้รู้สึกว่า ผมหาความมั่นคงจาก งานแสดงได้เหมือนกันอาจจะพอถูไถมีบางช่วงที่ดีบ้างบางช่วงที่เอองานมันก็เงียบเหงาไปเลยอะไรเงี้ยเราก็จะโอ้ ฉันจะสามารถมีชีวิตอยู่ด้วยสายอาชีพนี้ได้จริงๆไหมอะไรวันที่ได้มา cast แล้วเขา confirm ว่าเออเราเราได้นะก็ค่อนข้างใจฟูแล้วก็เออก็เราก็ยังมีคนนึกถึงเราเขายังแบบ ให้ให้เราผ่านจากการ casting มาเล่นนะอะไรเงี้ยก็หลังจากนี้ก็คงถ้ามีโอกาสเล็กๆน้อยๆอะไรเข้ามาก็น่าจะแบบไปเข้าหาโอกาสมากขึ้นฮะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนที่เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตในวัย สามสิบ ได้นะคะ กับละครเรื่องใหม่ของ ThaiPBS ค่ะ It's OK to be Thirty สามสิบ กำลังดี เมื่อวานนี้ออนแอร์ตอนแรกไปนะคะ ก็จะฉายทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีหรือว่าหลังข่าวค่ำค่ะ สามารถรับชมได้ผ่าน ThaiPBS ช่องหมายเลข สาม และรับชมย้อนหลังผ่านแอปพลิเคชันวิภาค่ะ